เฮ้ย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 ใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ Ultimate Storm ว่ะ โดดไปดิ ใกล้ๆดิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปเข้าโดดครับ ปึ๊บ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 เสร็จเลยจวดจวด สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Griffin โคตรบึกเป็นพี่บึก คือหุ่นตอนนี้มันแบบบางๆใช่ไหมเพลียวๆนี่ต้องหุ่นเก่าๆแบบนี้กิฟฟินโคตรบึก มาพร้อมกับ Ultimate Storm ครับผมซึ่งเป็นอาวุธที่แบบเฮ้ยผมชอบเล่นมากแต่ก่อนแล้วพอโดน nerf ไปก็แย่เลย สำหรับ Ultimate Storm นะครับผมนี่ damage อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ครับผมแต่ว่ามันจะเป็นลูกปลาเล็กๆใช่ไหม แปดเก้า ลูกยิงต้องโดนทั้งหมดนะถึงจะได้ damage ตามนี้ครับยิงที่ระยะห้าร้อยเมตร reload สิบวินาที และสำหรับกิฟฟินนะครับผม Ultimate Griffin ตัวนี้มันก็จะสามารถกระโดดได้ไกลมาก และ มันจะมี Counter Blind ครับผมใครเหมือนว่าเราใช้ Drone Seeker ถ้าเกิดศัตรูยิงเราตอนที่เรามี skill Counter Blind อยู่ศัตรูคนนั้นก็จะตาบอดไปครับผม และสำหรับ Ultimate Griffin ในครั้งนี้ผมก็จะใช้ Fenter ครับ ใช้ปืน Portos ครับผมปืนแม่เหล็กดูดเลือดนะและแน่นอน Ultimate Storm ครับ Shatter ครับผมลูกซอง slow และตบท้ายด้วย Hazard ครับผมปืนระยะหกร้อยเมตร ไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ultimate Griffin เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมมันจะโหดสักขนาดไหนพี่บึกของเราว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของใน web shop ก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปใน web shop ผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปแล้วกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับ Storm เราอ่ะ <laughs> ยิงเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยยังไม่ได้ลองเลย โดนครับ <laughs> ติด เออแล้ว test server เสาไม่ได้เฮ้ย what โอ้โหมาจ่ออย่างนี้เลยเหรอจะดูถูกกันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยิงโคตรรัวเลยว่ะ โอ้โหยิงโคตรมัน เซตหืมเฮ้ยดีนะดีนะเอาจริงดีนะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ดูดิ ดูดิลงไม่ได้ด้วยโอ้ยโอ้ยเออปัญหาของกิฟฟินคือมันโดดแล้วโดดเลยอ่ะ ออกแนวแบบ มันไม่สามารถกลับมาได้ ลงได้เหมือนหุ่นสมัยนี้ใช่ไหม เออเขาน่าจะเพิ่มปุ่มกดลงอะไร <laughs> โดดครับแต่โดดไกลมากสะใจโดดโคตรสะใจอ่ะ โอ้ยติดติดอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งมานะแพ้ เฮ้ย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 ใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ Ultimate Storm ว่ะ มาเด้ มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จดีครับเสร็จดีครับ <laughs> หลบก่อน อุ้ยเฮ้ย ชอบรัก Ultimate Storm <laughs> สายลุยมันต้องงี้ใช้ Storm หายตัวหายตัว แล้วคือมันเป็น Storm ที่เป็น Storm แบบแรกๆอ่ะเออ ยานแม่ลงไปครับ โว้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 นี่ไงนี่ไงแล้วคือโดดแล้วโดดเลยโคตรไกล นี่ครับนี่ครับ อยู่เลือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเสร็จไป โดดไปดิใกล้ๆดิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปเข้าเข้าเข้าโว้ยลำโพง ขอโทษไม่ทันแล้ว แหม แล้วก็ต้องเกิดที่บ้านนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับผม ฮัสซาด โอเคมันฟูฮุมตัวอะไรตัวอะไรเข้าระยะแล้วยัง เฮ้ย ว้าวว้าว ปืนหกร้อยก็เข้ากันนะจ้า <laughs> เอาปืนแรงๆก็ได้หมดแล้วจริงๆ <laughs> ไม่ต้องปืนอะไรหรออะไรเนาะ โดดครับผม อุ้ย เพ reload ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรตัวอะไร ว้าว ว้าวว้าวว้าวเอ้ยยังไม่ติดล้านอีกเว้ย เดี๋ยวนะตัวไหนอีกนะตัวไหนอีกนะ ไอ้ตัวนั้นมันหายตัวมันคือตัวอะไร <laughs> เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวนี่ โดดไปดิครับสวนสวนยับสวนยับมา อ่าระเบิดตัวทิ้งซะงั้น มาดีก็มาดี หายตัวต่อแล้วว่ะ แล้วก็โดดไปครับผมสร้างความปั่นป่วนไปก่อนหนึ่ง assist ป่ะได้ได้ได้ assist ก็ยังได้ครับ หมดยัง โอเคนี่นี่เดี๋ยวเราโดดจากตรงนี้เลยเท่เท่ เร็ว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 โดดไปครับผม หล่อหล่อจ้า อ้าวอ้าวแล้วไงเราแล้วไงเราโอ้โหเด้งเลือดเท่าเดิมเลยเต็มเหมือนเดิมเลย มามา คอนดอร์อีแรงน้อยอีแรงก็ต้องโดน เซตโอ้แหมก็ตายกันโดดครับ ซ้ำครับเฮ้ยหลบข้างหลังพอดีเลยว่ะ โอเค จัดมา โอ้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  เออเฮ้ยแต่ cooldown skill มันสิบสี่วิแต่มันดูแบบใช้ได้เร็วเนอะรู้ว่ามัน cooldown ตั้งแต่พอกดปุ๊บ cooldown ปั๊บเลยไงเออ แล้วก็อีกสิบสี่วิก็ใช้ได้ เรียบร้อยครับผม นะมาพอลงพื้นปุ๊บเนี่ยก็เหลือเจ็ดวิแปดวิแล้ว เออมันก็เลยดูเร็วครับบางตัวคือมันต้องลงพื้นก่อนเท้าแตะพื้นก่อนแล้วถึงจะสามารถ cooldown ได้อ้าวหาย โถเอ้ยจบเลยอะไรวะ สวยงามครับผม อย่างหล่ออ่ะแล้วทำไมเราไม่เห็นไอ้ของเรามั่งอ่ะเออไอ้ปาลีเหลืองๆเงี้ยมองไม่เห็นเลย ว้าวจบไป เท่ว่ะเอาจริงเฮ้ยโดดมัน โดดโคตรมัน โอ้ดูสกอร์ซะหน่อยสิผมว้าวก็พอได้อยู่นะ มาครับผมปืนเฟนเทอร์นะ โอเคอุ้ย แล้วคือใส่โดนล็อกขามาด้วยเอาสิให้มันล็อกแบบโคตรล็อก <laughs> เออเดกอนเดกอนไหนไหนไหนตัวไหนตัวไหนเข้ามายังเข้ามายัง หุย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 แอบก่อนเลย โอ้โหเข้าเข้าหัวว่ะเข้าหัวว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะ เฮ้ยโดดครับ ต้องโดนดิวะเดกอนน่ะว้าบว้าป่ะโอ้โห เรียบร้อยครับผม เฮ้ยไอ้ดูนมันเล่นเราว่ะ ไม่น่ารักเลย ล็อกไว้ล็อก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 ไม่ได้ละไม่ได้ละไอ้น้อง มาโผล่มาป่ะโผล่มาป่ะล่ะโผล่มาดิล็อกไว้ล็อกไว้ นี่ไงนี่ไงหูโดนล็อกโคตรโคตรล็อกครับ ชึบชึบชึบ แหมไม่รู้สึก เฮ้ยโลกิ อ้าวทำไมอันตานี้เอาเสาได้แล้วล่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้เลย ตาที่แล้วยังยึดเสาไม่ได้เลย เฮ้ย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 โดดครับ เศษล่วงว้าว <laughs> มันโดดแล้วไม่หายตัวเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีนักบินหายตัว นักบินแบบหายตัวได้อะเหมือนเลเว่นอะ นี่ก็น่าจะ work ดีนะ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยเหรอ เออว่ะแปลกเฮ้ยปืนมันยิงยากแมว <laughs> เราเปลี่ยนเป็น อ่านี่แหละครับผมปืน แม่เหล็ก จะจวบจวบเลยโดดโดดแล้วก็โดดได้แต่เราไม่มี reflector แล้วก็ลงไม่ได้เท่านั้นแหละ โอ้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 เอาดีเอาดี โอ้ โอเคครับผมเราต้องลอง รู้ว่าเสี่ยงต้องขอลองหน่อยดิ โอ้โดดครับนี่ไงขอเปรี้ยวก่อน ขอเป็นมะนาวจี๊ด <laughs> โดนแล้วว่ะเลมอนโดนแล้ว demon จะกลายเป็นเลมอนได้ยังไงอ่ะนี่ครับผม Ultimate Storm แต่ว่าเราจะวู่วามไม่ได้แล้ว โอ้ยน่ากลัว ห้าร้อยเมตรเท่าเดิมก็ไม่เป็นไรครับสลายโล่ดีมากขอบอก ยิงไกลๆก็ดีมากขอบอกดูดิ ยังเข้าว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดกอนครับโดนครับ ปึ๊บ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 เสร็จเลยจวดจวด จัดไปยานแม่ครับเรียบร้อยยานแม่บีโฮเดอร์ครับ โอ้โหใกล้ๆเสร็จเลยว่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดโดดหนีก่อน โอ้โห เวอร์ นั่นไงตามมาอีกตามมาอีกอ่าสวนได้ว่ะเฮ้ยเอาได้ว่ะ กระทืบมาแล้ว ซะหน่อยเหอะซะหน่อยเหอะโดดครับ ไม่ทัน <laughs> มาดิเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราช่างมัน <laughs> เราขอไปบู๊ก่อน เพื่อนเราเอาอยู่เพื่อนเราเก่ง อะเจอขัดหรือเปล่าวะไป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  สโลไหมครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง reload ครับ อ่ะ slow แล้ว slow แล้วเสร็จจุกรูเรียบร้อยไป หูยไททันเดี๋ยวก่อนเพื่อน ฮัลโหล อ่า มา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  โอเคเราพุ่งเลยนะ ถึงถึงปึ๊บ ปึ๊บไปครับ โอ้โหเสร็จ โอ้โอ reload reload ใจเย็นเย็น <laughs> นิวตันใจเย็นเย็น เอาหมดแล้วดิเพื่อนเราอะเพื่อนเราหมดแล้วดิ slow ไปครับ โอ้โหมันสะใจว่ะยิงสะใจเหลือเกิน อันนี้คือไม่ใช่ Ultimate Storm ด้วยนะ เป็นปืนลูกซอง slow นี่แหละนะ โอเคโอเคแหมนึกว่าจะไปไกลเกิน จัดไปครับ reload ก่อนไม่ทันแล้ว Invader น้อย เฮ้ยหรือว่าทันวะ อุ้ยได้ได้จบงานเป็นของเรา เวอร์โอเวอร์โอเฮ้ยนี่นี่เดกอนครับ โอ้โหเฮ้ยเลือดไม่ลดว่ะเลือดไม่ลดว่ะ โดดตามนี่ครับลดมาเนี่ยเนี่ย assist ไปครับผมโอ้ยนัวเนีย เฮ้ยยังอยู่อีกเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมรีบโอ้โหดูมันรีบดูมันรีบอ่ะงั้นเราออกไปต้อนรับเขาด้วย หุ่นของเราครับผมไป <laughs> มาทำอะไร โดนไปดิ หมดเถอะจบโอเค กลับลงจอดีกว่า เฮ้ยดูสกอร์ก่อนดูสกอร์ก่อนแหมจะรีบกลับลงจอไปไหนเดี๋ยวดูสกอร์ก่อนค่อยกลับลงจอนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ที่ที่หนึ่งเลยเหรอสี่ล้านสี่เลยเหรอว้าว เฮ้ยกลับมาลงจอแล้วคือ Ultimate Storm โคตรแรง คือมันแรงมากๆเลยคือยิงไกลๆสี่ร้อยเมตรยังเข้าบึ๊บบึ๊บบ้าโอ้โหคือนึกถึง Storm สมัยก่อนเลยครับผมแต่ว่าอะ Storm แรกๆมันก็ไม่แรงถึงขนาดนี้หรอก ก็เบากว่านี้แต่ว่าเฮ้ยเป็น Ultimate ไงเฮ้ย โคตรโหดกระโดดยิงอะ แต่ว่าอันนี้มันคือ test แรกไง test ต่อๆไปอาจจะไม่แรงขนาดนี้ก็ได้ <laughs> ก็ต้องคอยดูกันนะผมว่าใน สิบจุดสี่ เนี่ยแล้วก็ใน test ต่อๆไปเนี่ยมันจะปรับอะไรตรงไหนครับผมแต่ Ultimate Griffin คือเป็น Ultimate ที่ล้ำบึกที่สุดแล้วน่าโดนน่าโดน <laughs> โอเคยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเจ้า Ultimate Griffin Ultimate Storm เนี่ยมันดูเวอร์ไปหรือเปล่า เพื่อนๆอยากให้ปรับตรงไหนเพิ่มตรงไหนก็บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและกิฟฟินขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล